สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่หนึ่งซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่สองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่สามนั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่สี่จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคามและการโจมตี ส่วนในบทที่ห้านั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่หกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่มีความสำคัญ และมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อการทำงาน และการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัล นั่นก็คือ Big Data หรือข้อมูลขนาดใหญ่ครับ Big Data คืออะไร และทำไมมันถึงมีความสำคัญมากขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้และเข้าใจกันในรายละเอียดมากขึ้น เริ่มต้นกันที่พื้นฐานของ Big Data ครับ Big Data คือข้อมูลที่มีปริมาณมาก มีความหลากหลายของรูปแบบ และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเหล่านี้สามารถมาจากหลายแหล่ง เช่น ข้อความจากสื่อสังคมออนไลน์ รูปภาพ วิดีโอ หรือแม้กระทั่งข้อมูล จากไฟล์ Excel ในการนำข้อมูลขนาดใหญ่ มาใช้เราจะต้องใช้เทคโนโลยี และเครื่องมือที่สามารถจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในสไลด์นี้เราจะเห็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของแหล่งข้อมูลที่ Big Data สามารถมาจากได้ และความรวดเร็วในการเกิดขึ้นของข้อมูลที่เราต้องจัดการ ต่อมาเราจะมาดูว่าเราจะใช้ Big Data อย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจ หรือองค์กรครับ ข้อมูลขนาดใหญ่สามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อค้นหาองค์ความรู้ที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลเหล่านั้น และนำมาใช้ในการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น การกำหนดลูกค้าเป้าหมาย การปรับปรุงบริการ หรือผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า หรือการลดความเสี่ยงในธุรกิจ ในสไลด์นี้จะแสดงถึงประโยชน์ที่เราสามารถได้รับจากการใช้ Big Data เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ การเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ การวิเคราะห์ Big Data จำเป็นต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมครับ มีเครื่องมือหลากหลายที่สามารถใช้ได้ทั้งสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ด้านไอทีและผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ตัวอย่างของเครื่องมือที่ได้รับความนิยมได้แก่ Microsoft Power บี ไอ Tableau และ RapidMiner ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ ช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมมากนัก ในสไลด์นี้เราจะเห็นตัวอย่างของเครื่องมือเหล่านี้ พร้อมกับภาพที่แสดงการทำงานของมัน ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่ามันทำงานอย่างไร มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆครับ เราจะมาดูคุณลักษณะของ Big Data ที่เรียกว่า ห้า versus ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง Volume ขนาดของข้อมูลที่ใหญ่และมีปริมาณมาก สอง Velocity ความเร็วในการเกิดขึ้นและการประมวลผลของข้อมูล สาม Variety ความหลากหลายของชนิดข้อมูลและแหล่งที่มาของข้อมูล สี่ Veracity ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือของข้อมูล ห้า Value คุณค่าและประโยชน์ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล ในสไลด์นี้จะมีการอธิบาย และภาพประกอบเพื่อช่วยให้เข้าใจคุณลักษณะของ Big Data แต่ละข้อได้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายครับเราจะมาดูประโยชน์ที่เราได้รับจากการนำ Big Data มาวิเคราะห์ ซึ่งมีมากมายยกตัวอย่างเช่น การติดตามและตรวจสอบ เช่นการใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี ในการติดตามทรัพย์สิน หรือการเฝ้าระวังโรคระบาด การวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ในสไลด์นี้เราจะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ Big Data ในหลากหลายด้านที่สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการตัดสินใจในองค์กร หลังจากรับฟังเนื้อหาจบกันไปแล้ว ต่อจากนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี Big Data ซึ่งเป็นการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในธุรกิจและองค์กรทั่วโลก ผมจะยกตัวอย่างที่น่าสนใจที่แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของการใช้ Big Data ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ ตัวอย่างที่น่าสนใจมาจาก Netflix บริษัทสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก Netflix ใช้ Big Data เพื่อรวบรวมข้อมูลการรับชมจากผู้ใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกข้อมูลที่ได้รับไม่เพียงแค่การรับชมภาพยนตร์หรือซีรีส์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เช่นการกดหยุดหรือย้อนกลับ ทำให้ Netflix เข้าใจพฤติกรรมของผู้ใช้ได้อย่างลึกซึ้ง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ Netflix สามารถปรับปรุงการแนะนำคอนเทนต์ให้ตรงกับความสนใจของผู้ชม รวมถึงการตัดสินใจว่าคอนเทนต์ใดควรผลิตในอนาคต ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่า Big Data ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรณีของ Netflix เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ Big Data ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าครับ Big Data เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และมีศักยภาพสูงในการเปลี่ยนแปลง วิธีที่เราใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ และพัฒนาธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเข้าใจลูกค้า การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือการลดความเสี่ยงในธุรกิจ การเข้าใจและนำ Big Data มาใช้อย่างถูกต้อง จะช่วยให้องค์กรของเราสามารถแข่งขันในตลาดที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ